สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ตอนนี้ก่อนนะคะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ว่าเป็นยังไงนะ อ๋อ สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ <coughs> มันเหมือนกับความรักมีอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะในเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างจะมาเต็ม ต่างคนต่างรักกันนั่นแหละ ต่างคนต่างรักกัน ต่างมีความรู้สึกให้กัน แต่ผู้อ่านรู้สึกว่า เอ่อ ฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีความรัก มีความเต็มที่มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เหมือนยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ เขายังรออะไรอยู่บางอย่างอะค่ะ เขายัง ยัง ยังทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้ ต้อง ต้องอดทนนะคะ ต้องอดทนอดกลั้น รอจังหวะเวลา เหมือนเขามีความกังวล มีความ ไม่แน่นอน ไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง และคุณกับเขาอะมีความแตกต่างกันมากๆ คุณสองคน มีความห่างไกล อาจจะเป็นเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความแตกต่าง แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยเหมือนขาวกับดำอะไรอย่างเงี้ย เพราะ เอ่อ เป็นความรักที่ต้องใช้ความพยายามมาก ต้องใช้ความ ความพยายามในการต่อสู้เพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคหรือปัญหาเพื่อให้ความรักเนี่ยมัน มันสามารถไปต่อได้ คือมันมีความรู้สึกให้กันทั้งคู่แหละ แต่ว่าคนนึงอ่ะ คนหนึ่งอ่ะเหมือนรออะไรบางอย่างอยู่ ยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำได้เต็มที่ละ ความรู้สึกคือมาเต็ม อีกฝ่ายหนึ่งคือพร้อม พร้อมลุยนะ พร้อมที่จะ พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะคบหา พร้อมที่จะเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยอะ ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งเขาถึงขอดูหน่อยว่าฝ่ายเนี้ยรออะไรเหรอ ทำไมเขาต้องอดทน เขามีปัญหาอะไร เขามีปัญหาอะไรเหรอหืม โอ้ โอ้ เขาไม่พร้อมจริงๆอ่ะ เขาไม่พร้อมจริงๆนั่นแหละ ค่อนข้างที่จะมี ภาระนะคะ อาจจะมีภาระหน้าที่ มีเรื่องของ งานที่มันหนักหนาสาหัส งานอาจจะกำลังมีปัญหา และเขาก็ เครียดเรื่องนี้มากๆ เขาต้อง ต้องแก้ไขปัญหาเนี้ย ต้องหาทางออกให้กับ ปัญหานี้ให้ได้ คือมันอาจจะเป็นทั้งเรื่องของหน้าที่การงานของเขา แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของภาระ ภาระที่จะต้องรับผิดชอบ เขาอาจจะมีภาระอะไรที่ต้องรับผิดชอบ ต้องแบกรับ เช่นบางคน เอ่อ เป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องดูแลคนอื่นๆในครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย มีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแล หรือว่ามีพี่น้อง หรืออาจจะมีใครในบ้านที่เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย คือเขา เขาต้องเป็นคนที่แบกรับอะค่ะ ประมาณนั้น อารมณ์นั้นน่ะ คือเขาแบกรับทุกอย่างอะ ทั้งเรื่องส่วนตัว ทั้งเรื่องอื่นๆ ทั้งเรื่องของคนอื่น แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องงานของเขาเองด้วยที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยแบบ ถามว่ามีความรู้สึกไหม ก็อย่างที่บอกอะ มี แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ ถึงที่ ถึงจะแบบ มีคุณในชีวิตได้ มันดูยากจังเลย ตอนนี้ ก็อย่างที่บอกมันเป็นความรักที่ต้องฝ่าฟัน มันต้องรอให้สถานการณ์เนี่ยมัน มันผ่านพ้น รอให้ภาระต่างๆเนี่ยมันเบาบางลง รอให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายลงไปบ้าง นะคะ เนี่ยเขาถึงดูสีหน้ามีกังวลนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็กำลังใช้ความพยายามใช้ความอดทนอดกลั้นอยู่ แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมอ่ะ ไพ่จะบอกอะไรที่มากกว่านี้ไหม เออ เขาก็เสียใจนะ เขาเสียใจนะที่เหมือนแบบ ที่เหมือนแบบเขา เขาดูเย็นชากับคุณหรือว่า เขาอาจจะไม่ take action อะไรดูนิ่งๆดูเฉยๆดูเหมือนเป็นคนที่ไร้หัวใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะเขาก็รู้สึกเขารู้สึกผิด รู้สึกผิดกับคุณอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้สึก เสียใจอ่ะ อืม เสียใจกับกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ เขากำลังพยายามอยู่อะค่ะตอนเนี้ย กำลังพยายาม พยายามแก้ไขปัญหาพยายาม ที่จะปรึกษาหารือกับคนอื่นๆด้วยพยายามหาคนช่วยด้วยอะอืม แล้วปัญหามันก็มีมาแบบจุกจิกจุกจิกเขาจะต้องนิ่งให้มากๆเลยอะช่วงนี้ เขาพยายามนิ่งจริงๆแล้วอะเขาพยายามนิ่ง ถึงใจเขา ใจเขาอาจจะร้อนรนก็ได้นะแต่ว่าเขาจะต้องนิ่งเอาไว้เออ เหมือนแบบ ต้องสุขุมเอาไว้อะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน ที่ ที่เขาไม่กล้าบอกใคร รวมทั้งคุณด้วย มีปัญหาเรื่องเอ่อ แม่ อาจจะเป็นแม่ของเขาหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงของเขา นะคะ ที่เขาอาจจะต้อง ดูแลหรือว่าอาจจะต้องใช้เงิน ก้อนใหญ่ไปกับ ไปกับแม่ของเขาหรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงของเขาอะค่ะ เช่นอาจจะมีคนป่วยอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วต้องใช้เงิน เงินก้อนในการที่จะรักษาหรือ อาจจะมีหนี้สินอะไรก็ได้อะที่เขาต้องไปชดใช้แทนอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็หลากหลายอะค่ะมันอาจจะเป็นปัญหาอะไรก็ได้แต่มันมีความเกี่ยวข้องกับเงินมีความเกี่ยวข้องกับเงินทอง และเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณรู้ด้วย เท่าที่ดูอะที่ผู้อ่านเปิดไพ่เพิ่มเติมอะเพราะรู้สึกว่าปัญหาของเขาเยอะมันไม่น่าจะแบบ เป็นแค่เรื่องงานหรือเรื่องอะไรแค่เรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่มันน่าจะมีอะไรมากมายก็เลยเปิดไพ่เพิ่มเติมเผื่อจะมีคำอธิบายมากขึ้น อืม ก็จะประมาณนี้แหละนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า แล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป แนวโน้มความสัมพันธ์ จะเป็นยังไงต่อไป Chariot โอ้ สิบถ้วย Chariot สิบถ้วย Six of Wands โอ้ยไพ่ดี ในที่สุด ในที่สุดเขาก็จะฟันฝ่าอุปสรรคได้นะคะ เขาจะฟันฝ่าอุปสรรค เอาชนะกับปัญหาอะไรต่างๆ จะเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆได้ แต่บอกเลยว่าเขาจะเหนื่อย <laughs> เขาเหนื่อยหน่อยแหละ อืม กว่า กว่าปัญหามันจะผ่านพ้นน่ะ คือเขาต้องใช้พลังงาน ใช้ความสามารถ ใช้อะไรต่างๆอ่ะ ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างสูง Chariot ไม่ได้ได้มาง่ายๆอ่ะ Chariot เป็นอะไรที่ได้รับชัยชนะนะ แต่ว่าได้มาแบบเหงื่อซก ได้มาแบบเหงื่อท่วมกาย ไม่ได้มาแบบง่ายๆ แต่สุดท้ายแล้ว Victory ออกมา ประสบความสำเร็จค่ะ ทำได้ เอาชนะปัญหาทุกอย่างได้ แล้วก็สิบถ้วยก็ออกมาแล้วนะคะ สามารถที่จะรัก สามารถที่จะมอบความรักให้กับคุณ สามารถที่จะมีความรักที่เติมเต็มให้กันและกัน เอ่อ รักกันแบบ โอ้โห อาจจะได้แต่งงแต่งงานกันสร้างครอบครัวนะคะ เพราะว่า Victory ก็ออกมาสามถ้วย การเฉลิมฉลองนะคะ สิบถ้วยการสร้างครอบครัว การมีความสุขนะ อืม ในที่สุด Happy Ending นะเนี่ย ดูแบบ เฮ้ย ดู Happy Ending อะ Magician สุขสมหวัง สุขสมหวังดังใจปรารถนา มีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ไพ่เล่าเรื่องออกมาหมดแล้ว ไพ่เล่าเรื่องแล้ว อ่ะ ขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมซิ มีอะไรอยากจะบอกคุณไหม หรืออยากจะแนะนำอะไรกับคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่า หืม Fuck in go slow take time อ่ะ นี่ไง มันต้องใช้เวลานะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกอะปัญหามันเยอะ อุปสรรคมันเยอะ แล้วคุณกับเขา คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง อืม ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีปัญหาอะไรที่รออยู่ข้างหน้าอีกอะแต่ว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ go slow take time ค่อยๆไประมัดระวัง แต่ในที่สุดเนี่ย คุณสองคนจะได้รับชัยชนะ คุณสองคนจะได้สมรสสมรักได้อยู่กันอย่างมีความสุข ได้รักกันสมหวังดังใจหมาย แค่อาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้ความอดทน ใช้ความพยายาม ถ้ารักกันจริงก็รอหน่อยนะ อุ้ย Passion ออกมา <laughs> นี่ไงก็บอกแล้วต้องใช้ความอดทนนะคะ ต้องใช้ความอดทนจริงๆ ในความสัมพันธ์นี้ แต่อะไรที่ได้มายากๆเนี่ยมันมีมันมีคุณค่านะ ความสัมพันธ์แบบเนี้ยยิ่งผ่านอุปสรรคยากๆมาด้วยกันน่ะ มันก็จะยิ่งแบบทำให้รู้สึกว่า เออ ความรักความสัมพันธ์มันมีค่า จะได้แบบรักษากันเอาไว้นานๆนะคะ The situation will improve สถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันดีขึ้น อดทนหน่อยนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆ รอหน่อย รอเวลา Healing Family Issue นั่นไง เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัว อืม ไม่ใครก็ใคร แต่ผู้อ่านว่าเป็นทางเขานะคะ ที่มีปัญหาทาง ทางด้านครอบครัว ที่จะต้องไปแก้ไข ที่ต้องไปจัดการ อาจจะเป็นปัญหาหลัก ปัญหาหนักๆเลย เรื่องนี้ อาจจะมีคนในครอบครัวป่วย หรือมีเรื่องของภาระหนี้สินที่คนในครอบครัวเป็นคนสร้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ หรือบางคน เอ่อ เขาอาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วยังไม่ได้หย่าขาดกัน หรือว่าอ่ะแยกกันอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องการ การหย่า การจดทะเบียนหย่า หรือว่าต่อให้หย่ากันแล้วก็อาจจะยังมีเรื่องของพันธะ เรื่องลูก เรื่องอะไรที่ต้องปรับไปเคลียร์กัน คือมันยังไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ อืม เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ